วดทั้งโตเลย หัวเข่านี่ก็สิเหยียดก็เหยียดบ่ได้มันออกบ่ออกมันนั่งขวบลาบขวบลาบอยู่
ปวดขาปวดน่อง ปวดเอว ชาขา มันปวดมาจากร้าวมาจากสะโพก แล้วก็ลงมาที่ขาแล้วก็มาที่น่องเนี่ยปวด
ปวดเข่า ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมาก แล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ปวดเข่าปวดแบบทรมาน ปวดแบบลุกบ่ได้ นั่งกับปวด ยืนกับปวด
ปวดเข่ามากเลยค่ะ ปวดมาก ปวดจนไม่อยากจะก้าวขาคือไม่อยากจะไม่อยากจะเดิน ไม่อยากจะยืนแล้ว
ดีบูนช่วยคุณได้
ก่อนมาเจอดีบูนเนี่ยคุณยายมีอาการยังไงครับ
มันดังโอ้ยดังหมดอรมณ์เนาะกอบแก๊บกอบแก๊บโอ้ยสิพลิกกับพลิกว่าไรเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดว่าไรมันขัดมันปวด
ปวดทั้งตัวเลยใช่ไหม
ปวดทั้งโตเลย หัวเข่านี่ก็สิเหยียดก็เหยียดว่าไรมันออกบ่ออกมันนั่งขวบลาบขวบลาบอยู่ เดี๋ยวนี้มันมิดแล้ว <laughs> ยกเบิ่งแล้วยามมื้อเช้าลูกเนาะมันคือหายไปไสอะท่านดอกเออพวกที่ปวดเข่าปวดขาจังยายนี่มากินนี่เด้อดีบุญนี่เด้อได้เบาได้ช่วงได้เศร้าได้เศร้าดังกอบแก็บกอบแก็บมันเศร้าดังแล้วไปง่ายมาง่ายแล้ว ดีบุญดีจริงๆเด้อเยี่ยมเลย ดีบุญแจ๋วเลย
มันยืนนานก็เลยทำให้เป็นโรคกระดูกทับเส้น ปวดขา ปวดน่อง ปวดเอว ชาขา มันปวดมาจากร้าวมาจากสะโพก แล้วก็ลงมาที่ขาแล้วก็มาที่น่องเนี่ยปวดลำบากค่ะเวลาเดินมากก็ปวด นั่งก็ปวด เดินไปไหนไม่ได้ ต้องเดินได้นิดๆประมาณสักสิบเก้าอันนี้ก็ปวดแล้วชาค่ะ เป็นประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะทรมานมาก สั่งอาหารเสริมมาตลอด สั่งมาลองดูนู้นสักสองเดือนสามเดือน ก็เปลี่ยนเอาสี่เดือนไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยน พอทานดีบูนผงชงชงแล้วก็ดื่มเนี่ยนะคะ ก็อาการดีขึ้นค่ะ ที่ปวดที่ชาเนี่ยเบาลงแล้วก็เดินได้ไกลค่ะ ไปตลาดอะไรนี่ก็เดินได้ดีขึ้น ปวดเอวปวดขาชาขาก็ดีขึ้นค่ะ ก็เลยสั่งต่อเนื่องค่ะ ตอนแรกพอดูแล้วเอ๊ะทำไมแพงจัง พอทานไปแล้วเออคุ้มค่า ทานไปแล้วดีขึ้นค่ะ ที่ว่าปวดอะไรที่ว่าเดินไม่ค่อยได้ก็ดีขึ้นเนี่ยเดินได้สบาย ตอนตื่นปั๊บทานเลย มันจะได้ผลดีค่ะ แบบผงนี่ดูดซึมได้เร็วมาก แล้วก็ดีด้วยค่ะ ดื่มแล้วอร่อยค่ะ อร่อยมากไม่คาว ดื่มง่าย อร่อยมากค่ะ ขอฝากคนที่เป็นโรคนี้นะคะควรจะทานดีบูนนี่แหละค่ะ เพราะว่าดีดีดีมาก เพราะว่าทานมาแล้ว ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คนที่ปวดมากๆนะ ควรจะสั่งทานนะคะ เมื่อก่อนเหยียดไม่ก็ได้ปวดตึงไม่ไม่ตึงแล้ว สบายมาก
ปวดเข่า ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมาก แล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับ
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากิน แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้
ยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับ
เนี่ยเดินได้สบาย
เดินได้สบายเลย
ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากที่ต้องต้องถือ walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลย
ปวดเข่าแล้วมีเสียงดังก๊อกแก๊ก
เวลาปวดนี่ปวดยังไงคะ
ปวดเวลาจะเดินก็เดินได้ไม่ไกล
อ่าทราบมาว่าพี่พงษ์เนี่ยชอบออกกำลังกายด้วย
ใช่ ชอบวิ่งชอบเดินนะครับช่วงหลังๆเดินไม่ค่อยได้ครับปวดเข่าพอมาทานดีบูนแล้วครับการเดินก็คล่องขึ้นอาการปวดก็ไม่มีกินดีบูนแล้วรู้เลยว่าอาการมันดีขึ้นเยอะเบาตัวขึ้นมันไม่ค่อยปวดเดินได้ไกลขึ้นสังเกตดูวันนี้ผมไปเดินห้างมาวันนี้เดินได้เป็นกิโลอาการปวดก็ไม่ค่อยมีละคือการเดินเหินก็คล่องขึ้นไม่ค่อยปวดเดินได้ไกลขึ้นดีขึ้นมากครับเสียงดังนี่ไม่มีเลยหายไปเลยครับเสียงดัง
ค่ะ
ก็คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกผมอยากแนะนำให้ทานดีบูนครับดีบูนช่วยคุณได้ครับ
ปวดเข่ามากเลยค่ะคือเดินเช้ามานี่จะตึงจะแบบปวดจนบางครั้งก้าวขาไม่ออกเหมือนคนต้องเดินงอแล้วก็มันก็ขึ้นหลังด้วยแล้วก็ชาปลายเท้าด้วย
ปวดมานานหรือยังคะ
เป็นมาสองปีแล้วค่ะ
อาการปวดเวลาคุณป้าปวดเนี่ยมันมันทรมานยังไงคะมันปวด
ปวดมากปวดจนไม่อยากจะก้าวขาคือไม่อยากจะไม่อยากจะเดินไม่อยากจะยืนแล้วคือไม่อยากจะทรุดลงไปนั่งเฉยๆเลยค่ะถามว่าท้อไหมท้อแต่ก็ต้องสู้เพราะยังต้องเลี้ยงลูกชายตัวเล็กอยู่ก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นคือเช้าขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ตึงมันผ่อนคลายลงจากที่เคยเป็นขาที่เคยชามันก็ไม่ชาแล้วก็คือที่ว่าเวลาเราเดินก้าวเนี่ยมันจะปวดแป๊บขึ้นสันหลังมันก็ไม่เป็นป้ารู้สึกว่าดีมากเลยค่ะอาการที่มันชาอาการที่มันปวดที่เสียวสันหลังมันก็ทุเลาลงอะค่ะป้าจะทานไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณดีบูนด้วยนะคะที่ช่วยให้ป้าดีขึ้น
ปวดเข่าปวดมาหลายหลายปีแล้วปวดแบบทรมานปวดแบบลุกบ่ได้นั่งกับปวดยืนกับปวดจะต้องผ่าแต่ก็บ่อยากผ่าย่านเจ้าของย่างบ่ได้มีน้องมาแนะนำให้กินดีบูนอาการก็ดีขึ้นดีแบบดีขึ้นหลายปวดก็บ่ปวดบวมก็บ่บวมอยากให้คนที่กำลังมองหาอยู่อยากแนะนำว่าให้มากินดีบูนเพราะว่าดีบูนกินแล้วดีขึ้นหลายดีขึ้นอีหลีมันก็สิช่วยลดเจ็บลดปวดลงหลายกินดีบูนลองเบิ่ง ส่ำนี้บ่แพงดอก
เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอโทรเลย ศูนย์หกสอง สามแปดสอง สองแปดหนึ่งหนึ่ง